สวัสดีนะทุกคน น้องอูดิงมาถึงเมืองไทยแล้วนะ แล้วเพื่อนมิวก็ไปรับที่สนามบินนะทุกคน หลังจากนั้นก็ไปส่งที่โรงแรม แล้วตอนคืนนะทุกคน คุณเขาก็พาน้องไปเที่ยวด้วย ตอนช่วงระหว่างทางคุณเขาก็เข้าไลฟ์ของสาลี่นะทุกคน เราลงไว้แล้วนะก่อนหน้านี้ ตามไปดูกันได้ เราย้อนไปที่ตอนเช้านะทุกคน คุณเขามีถ่ายงานนะ แขกรับเชิญคือน้องนานานะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันด้วย ส่วนตอนเย็นๆนะทุกคน คุณเขาไปทำงานของช้างนะ เป็นงานแถลงข่าว Chang U Champion Cup ปี2นะทุกคน จัดที่สนามฟุตบอลโปโลพาร์ค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในบนเวทีกันก่อน เรามีลิงก์ตัวเต็มไว้ด้วยนะ แปะให้แล้วที่เพจชุมชนนะทุกคน
ได้ข่าวเราอ้อนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ได้ไปไหมปีที่แล้ว
ลองอ่ะนะแต่สองคนที่ได้ไปมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราเชิญขึ้นมาแชร์ประสบการณ์นะฮะกับการไปสัมผัสนะที่เลสเตอร์ซิตี้กันมาแล้วนะขอเรียนเชิญนะฮะคุณนิกกี้ณฉัตรนะเพื่อนซี้คอบอลของเรานะแล้วก็คุณสเตฟานนะฮะจากแอนตี้ฮีโร่ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะสองคนนี้ ได้ไปกับพี่แฝงมาด้วยไปกับ
แล้วน้องวินนะน้องวินได้ไหมน้องวินนะ
นะครับแล้วมีหนึ่งคนก็คือเป็นกัปตันทีม
ใช่
จากทีมแชมป์ปีที่แล้ว
ใช่แล้วนะครับน้องวินนะนี่น้องวินนะครับจากกรุงเทพธนบุรีนะครับแชมป์เก่าปีที่แล้วนั่นเองครับน้องวินนะครับจากกรุงเทพธนบุรีนะครับแชมป์เก่าปีที่แล้วนั่นเองครับ
ไม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกดีมากนะครับ เพราะว่ามีแบบพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมาเยอะมาก
ทำไม ครับ
แล้วก็มีเพื่อนซี้คอบอลมาเพิ่ม
นั่น
ไอ้บอยวันนี้เนาะ
มาการแข่งขันมาแมตช์ชิงชนะเลิศคุณก็ไป
คือจริงๆเนี่ยผมไปตั้งแต่รอบชิงชนะเลิศที่สนามจุ๊บถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยก็จะเป็นน้องๆกรุงเทพธนบุรีเจอกับน็อตกรุงเทพ
ถูกต้อง
แล้วก็ไปดู 90 นาทีเสมอกัน
พอหลังจากนั้นก็มีแข่งเตะบอลกันด้วย ก็จะเป็นแข่ง2ทีมนะทุกคน ระหว่างน้องๆ แล้วก็ทีมของเพื่อนๆดาราด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูตอนช่วงเตะบอลกันนะ เราเก็บมาฝากเพื่อนๆแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคน
ถึงครับตะวันก็เลยสองไกลโบ๊ททำสิ่งครับ โบ๊ทหาจังหวะมีซองประคองอยู่โบ๊ทเลือกตักมาเลยโป๊ะโอ้โห หน้าตรงตัวครับเข้าหัวน้องโอมวัดนะเมื่อสักครู่เสียงกรี๊ดมาเลยนะพี่เจ
Boa noite, povo que eu
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงเวลาสัมภาษณ์นะทุกคน คุณเขาก็นอนรอไปก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงคิวนะ แล้วช่วงสัมภาษณ์นะทุกคน เราเอามาให้ดูในส่วนที่ Happy Boy ลงไว้ เป็นมุมของหิ้งถ่ายนะทุกคน เดี๋ยวไปฟังกันนะว่าคุณเขาสัมภาษณ์ว่าอะไรบ้าง
ไอที่พูดเรื่องควงเต๋าเรื่องเก่า
แต่เรื่องใหม่นี่คือ
2 เดือนที่แล้วอัปเดตหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เดือนนี้ไม่มีคนควงแต่มีคนคุย
คุยนานแค่ไหนแล้ว
คุยประมาณเดือนนะพี่เกือบเดือน
เป็นไงบ้าง
แต่ตอนควง2 เดือนนะ
แต่ตอนนี้คุณตอนนี้เป็นไงบ้างคุณ
คุย1 เดือน
1 เดือนนี้เป็นไงบ้าง
นอกวงการพี่
นอกวงการคืออันนี้ไปเจอยังไงพี่นิกกี้ถึงตัดสินใจเอ้ยเราคุยกับเขาดีกว่า
คือเราไปมาทั่วโลกแล้วพี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าหมดตังค์เยอะแล้วหมดตังค์เยอะแล้วจริงหมดตังค์เยอะมากเพราะว่าเราก็แบบว่าตามหาความรักไงเราก็บินไปเกาหลีมั่งไปอังกฤษมั่งเราก็หมดเยอะแล้วแล้วเราไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายมาเจอแถวหน้าบ้านพี่
ไปสักไกลใช่ไหม
สุดท้ายมาเจอกรุงเทพกีฬา
ยังไงเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
เป็นรุ่นน้องครับพี่น่ารักดีครับ แต่ยังไม่ใช่แฟนนะ เพิ่งคุย
ใครเป็นคนแนะนำไม่รู้จักหรือว่าเราไปเจอเอง
เพิ่งคุยไม่มีใครแนะนำเลยพี่เราลุยด้วยตัวเราเองเลย
ว่าเหนื่อยแล้วเอาใกล้ๆนี่แหละนะ
ใช่พี่อะไรครับ
เหนื่อยแล้วเอาใกล้ๆนี่แหละนะจากที่
ใช่พี่เพราะว่าบินไม่ไหวแล้วตังค์หมดแล้วเอาหน้าบ้านแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอตามหาความรักขนาดนี้
มันก็ไม่ได้ตามหาหน้าบ้านพี่มันตัวคนเดียวไง มันตัวคนเดียวมันก็ฟุ้งอ่ะมันก็ฟุ้งมันก็คิดไปเรื่อยแหละอยากไปหาแฟนประเทศนู้นมั่งแฟนประเทศนี้มั่งอะไรเงี้ยพี่
แล้วจังหวะนั้นคือยังไงเขายืนซื้อชานมอยู่แล้วเขาไปจีบหรือยังไง
ไม่ใช่สงกรานต์ที่หัวแตกไง
เขาตีหัว
เขาไม่ได้ตีหัวเขาไม่ได้ตีหัวแต่เราจะจีบหญิงคือถ้าเราไม่กึ่มเนี่ยเราลุยไม่ได้ เราก็เลยมอมตัวเองเลยไงจะลุยจีบหญิงก็ลื่นหัวแตกเลย
แล้วหญิงมาดูไหม
แล้วเขามาดูไหม
อะไรครับ
เขามาดู
หญิงไม่ดูพี่หญิงหัวเราะพี่
แสดงว่าคน
อันนี้คือหัวแตกเพราะจีบผู้หญิงเหรอ
หัวแตกพี่หัวแตกเพราะว่าเราก็มันเต็มที่ไปหน่อยพี่
แสดงว่าตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันพี่บังเอิญเจอที่งานสยามสงกรานต์พี่
คือเขาคือคนที่ถ่าย story เราแล้วเรา repost
ใช่พี่
ก็เคลียร์เลย
ใช่พี่ใช่พี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะพี่
ชื่ออะไรนะ
พูดเร็วเร็วบ้านเขาว่าไปละ
ไม่ว่าหรอก
ไม่ขนาดนี้ละ
พ่อเขาดู
ก็คือคุยกับคนนี้แต่ตอนนี้ก็คือคุยกับคนนี้คนเดียว
ใช่พี่ใช่ครับ
เริ่มคุย
คนนี้ยังตรงสเปคเหมือนเดิมไหมคะ
อะไรครับ
ชอบคนเรียนเก่งคนนี้ยังเป็น
ก็ตรงสเปคทุกคนพี่เพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมคุยหรืออะไรเขาเป็นผู้หญิงที่ดีกว่าผมหมดอ่ะ
เราเลือกคนดีมาแล้ว
ใช่ทุกคนที่ผมเลือกมาผมรู้แล้วว่าเขาดีกว่าผมหมดใช่พี่
แล้วเราอ่ะ
อะไรครับ
แล้วเราอ่ะ
เราก็เหมือนเดิมแต่ว่าจะพยายามให้มันดูดีขึ้นหน่อย
นิกกี้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าคำว่าไม่ move on ของเราก็คือจบตรงนี้ไม่
ใช่
move on
ไม่ใช่ผมไม่ move on ใช่พี่
คือจริงๆเรา move on มานานแล้ว
ใช่พี่
ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจ
ต้องเคลียร์ใจให้เข้าใจว่าเรา move on มานานแล้ว
ใช่พี่แล้วก็กับน้องเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็หวังดีกับผมผมก็หวังดีกับเขาครับ
รู้จักกันมากี่ปีนะพี่นิกกี้คนนี้
ไปถึง
น้องคนนี้กำลัง
เดือนนึงไง
เดือนหนึ่งพี่
เดือนหนึ่ง
เดือนครับ
อ้าวยังไม่รู้จักมาก่อน
เพิ่งคุยกัน
เดือนนึง
ไม่ใช่ก่อนคุยกันสิ
เจอไม่เคยเห็นมานานแล้ว เห็นมา5 เดือน แต่ว่าคิดว่ามีแฟนก็เลยไม่ได้ยุ่งไง
อ๋อ
แต่ว่าพอรู้ว่าโสดก็เลย
จีบเลย
ลองซะหน่อย
อย่างวันนี้เรามาสัมภาษณ์เราได้มีการคุยกับเขาก่อนไหมว่าจะมีการคุยกันเรื่องนี้
ไม่เลยพี่ไม่ได้คุยเลยครับ
กลัวเขาโดนเปิดวาร์ปไหม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เปิดวาร์ปนะ
ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้พี่ เพราะว่ามีไลฟ์ TikTok อะไรกับน้องเขาบ้างครับ แต่ถ้าคนทั่วไปอะผมก็ไม่ค่อยอยากให้รู้หรอก เพราะว่าพอเป็นข่าวปุ๊บ คนก็จะไป
ใช่
บีบน้องก็แล้วหนีไป หนีไป
เอา
นิกกี้เลวมาก หนีไป แล้วพอผู้หญิงเห็นอย่างเงี้ยมันคิดนะไอ้นี่ต้องเลวจริงแน่ใช่ไหมล่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากบอกชื่อไงเดี๋ยวจะมีข้อความไปเตือนเขาไง
ไม่แต่เรามีการบอกเขาไหมอะว่ามันจะต้องเจอเหตุการณ์
แบบนี้
มีอะไรนะคบกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นคบกันที่เพิ่งคุยกันเองแต่เราก็อยากให้เขาสบายใจไงเราก็เลยบอกว่าเราเป็นคนคุย
แต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเขาเริ่มจะเริ่มมีคนเริ่มไปหาขุดคุยเลยนะ
น่าจะมีแหละถ้าพี่ไปเปิดวาร์ปเขาเดี๋ยวก็มีคนไปเจอ
ไม่แต่ถ้าอย่างนั้นมีอะไรบอกเขาไหมว่า
เราต้องเตรียม
มีข้อความแบบเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกอะเออหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าบอกพ่อเขา
อะไรนะพี่
พ่อเขาเลยดีกว่า
ขออนุญาตพ่อเขาไปขออนุญาตพ่อเขา
ขออนุญาตจีบไปเลย
เคยเจอพ่อเขาแล้วพี่ใช่ครับ
เขาโอเคกับเรา
น่ารักใช่ครับ
ยืนยันน้องว่าคุยแน่นอนคนนี้
ถ้าเป็นเรียนมีคนคุยแล้วครับ
โอเค
แสดงว่าตอนนี้ก็หยุดบินเที่ยวหาความรักแล้ว
ตอนนี้หยุดบินก่อนพี่อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้หยุดแล้ว
โอเคขอบคุณใจ
แล้วพอเลิกงานคุณเขาก็ไปกินข้าวคนเดียวชิวๆ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย